ครับนี่ก็สุขุมวิท 18 ก็มีคนหนึ่งที่เก็บขยะนอนอยู่ จะเข้าไปดูนะครับ สุขุมวิท 18 สภาพที่แกนอนนะฮะ พี่ครับ ป้าครับ พี่ครับ ผมเอาของมาให้กับคนที่อยู่ข้างถนนครับ เป็นน้ำใจเล็กน้อย ในนี้ มีตัง200 บาทนะครับผมมาจากช่องทีวี อันนี้เป็นไฟฉายไว้ใช้ตอนดึกนะ มีตังตอนนี้200มีพวกยาสระผมแชมพูสบู่ที่กันยุงมีแมสอันใหม่ แล้วเดี๋ยวผมมีนี่ให้รอแป๊บนึงกันในรถ พี่เป็นผู้หญิงสีชมพูเลยพี่ปูนอนได้เลย ปูนอนได้เลย มีหมาด้วยเหรอฮะ ครับ นะครับเป็นน้ำใจเล็กน้อยจากผม นะครับผมจะผ่านมาใหม่เดี๋ยวเผื่อพอเจอพี่ผมจะเอาอะไรมาให้พี่อีกที ในนั้นมีตังค์200นะระวังนะ ครับสวัสดีครับ นอนบนที่นอนนะ รถถนนนี้ขับเร็วมาก มันจะรู้ไหมว่ากูมาทำอะไรเนี่ย จะชนกูอยู่แล้วโอเค เพราะพี่ผู้หญิงคนนี้ก็ดู ไม่รู้เป็นพี่หรือเป็นน้องเราเนาะ แต่ดูเขาคนนี้โอเคมีสติมีหมาตัวหนึ่ง นอนคนเดียวนอนกอดกระเป๋าไว้อย่างเดียวเลย ก็คืออันตรายนะฮะผมเข้าใจ ในวิดีโอถ้าเห็นก็เวลาผมปลุกเขาตกใจมากเลย เข้าใจนะครับผู้หญิงตัวคนเดียว นอนอยู่กลางถนน อาชีพเก็บขยะพอเห็นรถเข็นเขามีลังมีอะไร ก็อีกชีวิตหนึ่งที่ลำบากอยู่ในกรุงเทพมหานครนี้ ก็ดีใจได้ช่วยเขาไปอีกคนหนึ่งก็เป็น4 คน เป็น3 คนแล้วไม่ใช่4 คน3 คนแล้วคืนนี้ครับก็ใกล้ตี 4แล้ว คือผมจะหาเวลาออกมาตอนดึกๆนะครับเพราะว่า ตอนหัวค่ำเนี่ยไม่เจอไม่ทราบว่าเขาไปอยู่ที่ไหนกันเราไม่รู้ได้เลยว่าเขาไปอยู่ที่ไหน ทำไมไม่เคยเห็นตอนกลางวันไม่เคยเห็นพวกเขาเลย แต่เห็นก็ตอนดึกแล้วคือเขาไปเก็บขยะมาแล้วแล้วเขาก็มานอน ถ้าใครรู้ก็เขียนมาบอกผมหน่อย ว่าตอนกลางวันเขาไปอยู่ไหนกันมา ทำไมไม่เคยเห็นพวกเขาตอนกลางวัน สิ่งที่ผมชอบคนพวกนี้คือ เขาไม่ขอทานนะครับ เขาไม่ขอทานนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดเขาไม่ขอทาน เขาเก็บขยะ ผมคิดว่ามันก็เป็น ศักดิ์ศรีอย่างหนึ่งของพวกเขาไหมของคนพวกนี้ไหมที่ เก็บขยะยังดีกว่าที่จะไปนั่งขอทานเฉยๆก็มีอะไรที่แบบว่าก็น่าลบล้างกัน ก็เป็นสิ่งที่ผมก็คิดว่า เป็นสไตล์ของเขานะ เก็บขยะขาย อย่าลืมนะครับ กิโลละ3 บาทลังนะครับ คุณลองไปเก็บลังดู ว่ากี่กว่าจะได้10 กิโลเพื่อจะได้30 บาทเอาไว้กินข้าวเนี่ย เดี๋ยวนี้อาหารจานหนึ่งหาแทบไม่ได้แล้ว30 บาท แถวบ้านคุณถ้ามีก็ถือว่าโชคดีนะ ถ้า30 บาทซื้ออาหารได้จานหนึ่ง แต่กรุงเทพเนี้ยมันไม่ได้แล้ว คุณลองไปหาลังมารวมดู10 กิโล กว่าคุณจะได้10 กิโลแล้วมาซื้ออาหารกิน พลาสติกกิโลละ5 บาท ต้องให้ได้ คือต้องให้ได้ ประมาณนั่นแหละ10 กิโลถึงได้50 บาท ก็ลองดูนะครับ พลาสติก10 กิโลคุณลองดูว่าถุงมันจะใหญ่ขนาดไหน แค่กิโลหนึ่งก็แบบนะ ครับ ก็วิดีโอมันจะตัดต่อหน่อยเพราะเมื่อกี้มันตัดไป นะครับ ก็ อีกคนนึงที่ได้ช่วยไป ครับ